Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อย ซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอรถเข้าใหม่ค่ะกับ GLC สองศูนย์ Off-road ดับเบิลยู สองห้าสาม ค่ะโฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ แปดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองค่ะ วันนี้เราเสนอขายราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะเขาก็เป็นรุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมก็จะได้ออปชันเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งออฟโรดนะคะ เสริมโครเมียมมาทั้งหมดเลยค่ะ ไฟหน้านะคะ แอล อี ดี Performance มี Daytime Running Light ให้ครบเลยล้อแม็กอลลอยค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นลายแบบ multi-spoke ห้าก้านคู่และคันนี้นะคะออปชันเขาก็เพิ่มขึ้นมาค่ะ ตัวก่อนเปลี่ยนโฉมเนี่ยเขาจะได้ตัว blind spot มาให้ด้วยนะคะ ที่กระจกมองข้าง แล้วก็ระบบกุญแจเนี่ยเป็นตัว Keyless Go ค่ะ ให้มาทั้ง สี่ บานเลยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ interior ภายในห้องโดยสารค่ะ มาพร้อมกับโทนสีดำทั้งหมดเลย เป็นรถ เอส ยู วี นะคะ ที่มาพร้อมกับความอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ ออปชันเนี่ยมีเพิ่มเข้ามาจากตัวออฟโรดปีเก่าๆนะคะ คันนี้เขาจะได้ตัว Memory Seat มาให้ด้วยค่ะเบาะก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ภายในลูกค้าค่อนข้างดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ รถมือเดียวนะคะ คันนี้รถมือเดียวที่สำคัญ wrap ทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ ตัวแผงคอนโซลเนี่ยก็ wrap มาด้วยนะคะ คือแบบว่าไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวเลย คันนี้สภาพสวยมากค่ะ พวงมาลัย multifunction เป็นตัวพวงมาลัยใหม่นะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเขาก็จะได้เป็นตัว touchpad มาให้ด้วยนะคะ Paddle Shift ก็มีมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ได้เกียร์คอเก้า speed เลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของจอชุดมาตรวัดนะคะ คันนี้ก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน กิโลค่ะ จอกลางขนาดใหญ่นะคะ สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ เป็นจอแบบ touch screen ด้วยนะคะ สามารถรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คอนโซลกลางคันนี้เป็นวัสดุตกแต่งแบบลายไม้สีดำพร้อมกับ touchpad ขนาดใหญ่นะคะ เอาไว้ควบคุมหน้าจอได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะใช้ปลายนิ้วสัมผัสก็ได้เหมือนกันนะคะ มาดูในส่วนของโหมดการขี่กันบ้างนะคะ โหมด Eco นะคะ โหมด Comfort โหมด Sport แล้วก็ Individual Mode นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ นั่งสบายเลยนะคะ ตัวออฟโรดเนี่ยแน่นอนเข้ามาพร้อมกับความสบายและช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างหนึบด้วยนะคะ ใครสนใจค่ะ วันนี้เราเสนอขายราคาโปรโมชั่นเลยค่ะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อกันที่ท้ายรถกันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้ด้วยค่ะ ดีไซน์เนี่ยสวยมากๆเลยสำหรับตัว GLC นะคะ เป็นรถที่อเนกประสงค์แล้วก็ดีไซน์สวย ออปชั่นค่อนข้างครบเลยนะคะ คันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็ภายในที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ไม่ว่าจะนั่งสบายแล้วเนี่ยที่เก็บสัมภาระก็ต้องเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินทางไกลอย่างนี้ใช่ไหมลูกค้าก็ต้องมีของเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะคะ คันนี้ก็คือเหลือเฟือเลยค่ะเบาะก็สามารถพับได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้ ก้าสิบสี่ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญเลยราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยยังแถมตัว Warranty Ultimate นะคะ ไม่จำกัดระยะทางค่ะ สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบหก นะคะเรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยสบายใจคุ้มๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือว่า add ไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ at sign ADD เก้าเก้าเก้า ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ชัวร์รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ BREYTON Sure รถไฟพรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม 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 BREYTON Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพ